ความน่ากังวลของ AI ในอนาคต สวัสดีครับ หัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะครับจะค่อนข้างซีเรียสนิดนึง คือเราต้องเข้าใจว่านะครับอะไรที่มีประโยชน์อนันต์ก็มีโทษมหันต์เช่นกัน AI ก็คือสิ่งนั้นครับ หลายบริษัทใหญ่ในโลกนะครับกำลังทุ่มเทวิจัยและพัฒนา AI กันอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะประโยชน์ของ AI นะครับก็มีมากเกินกว่าที่จะบรรยายได้หมด แต่จากข่าวด้านลบของ AI ที่เคยได้ยินนะครับ เราอาจกังวลใจในเรื่องที่ว่า สิ่งเหล่านี้ทำงานได้ดีมาก อีกหน่อยจะเข้ามาแทนแรงงานคนทำให้มนุษย์อย่างเราๆนะครับตกงานกันได้ หรือหาก AI ฉลาดกว่าเราที่เป็นมนุษย์ เราจะอยู่กับ AI ในบทบาทใด ในส่วนขององค์กรธุรกิจนะครับ จะต้องมีการผสมผสาน AI ลงในทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของบริษัทประกันภัย ธนาคารหรือผู้รับเหมาก่อสร้าง มีคำกล่าวไว้ว่านะครับ เราต่างก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเรา นั่นคือการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้กำลังจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เคยเป็นมา เมื่อเทียบกับ 50 ปีที่แล้ว ดังนั้นนะครับ ถ้าปัญญาประดิษฐ์จะต้องเป็นก้าวต่อไปสำหรับการทำธุรกิจที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แล้วสิ่งที่เป็นข้อดีและข้อเสียของมันคืออะไร ข้อดีของ AI นะครับ 1. ช่วยในการพัฒนาประสิทธิภาพ อาศัยความเร็ว ความแม่นยำ ความสามารถในการประมวลผลจำนวนมาก และการหาผลลัพธ์ที่ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว 2. เพื่อขจัดความผิดพลาดของมนุษย์ เพราะ AI นะครับทำงานที่ได้รับคำสั่งมาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนมนุษย์ 3. สามารถขยายขนาดของปัญหาได้เกือบไม่จำกัด โดยที่ AI สามารถทำงานที่มอบหมายได้โดยไม่ผิดพลาด 4. เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะ หรือ Smart Technology เพราะสามารถประมวลผลข้อมูลทุกมิติทุกทิศทาง และเรียนรู้ถึงวิธีที่เหมาะสมที่สุด ทำงานตามกฎเกณฑ์ที่กำหนด และก็ยังสามารถเรียนรู้และปรับตัวเองได้ เมื่อต้องทำงานในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ AI จะถูกนำมาใช้เพื่อบริการอัตโนมัติของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยตนเอง หรือ Self Driving Cars โดยใช้ AI ในการสำรวจถนนและสิ่งกีดขวาง ไปจนถึง Smart City ที่คาดว่าจะช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อม โดยยังคงเพิ่มประสิทธิภาพให้ประชากรของเราให้สามารถอาศัยอยู่ด้วยสุขภาพชีวิตที่ดี ข้อเสียของ AI 1. ปัญหาการเลิกจ้าง นี่อาจจะเป็นข้อเสียอันดับหนึ่งของ AI ที่ถูกเน้นย้ำตลอดเวลา ว่าจะเป็นสถานการณ์แห่งความโศกเศร้า และบทลงโทษที่เป็นสาเหตุให้แรงงานถูกปลด เพราะไม่สามารถทำงานได้ดีกว่าเครื่องจักร ในกรณีนี้ สาขาอาชีพที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าว่าจะได้รับผลดี ได้แก่ งานบริการด้านสุขภาพและการเรียนการสอน ส่วนในด้านของตำแหน่งงานที่ใช้แรงงาน ยกตัวอย่างเช่น สายงานด้านการผลิตและการขนส่ง มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปลดพนักงานออกมากที่สุด 2. หัวหน้าที่เป็นหุ่นยนต์ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนฝันร้ายที่น่ากลัวของสังคมในจินตนาการที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต วัตสันซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ IBM ได้มีการนำ AI และวัตสัน Analytics มาใช้ในการตัดสินใจว่าพนักงานมีความคุ้มค่าต่อการเพิ่มขึ้นของเงินที่จะจ่ายไปหรือไม่ ทั้งในส่วนของโบนัสและการเลื่อนตำแหน่ง โดยดูจากประสบการณ์และผลงานในช่วงที่ผ่านมาของพนักงาน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการตัดสินคุณภาพและทักษะของแต่ละคน ที่อาจจะเป็นประโยชน์ของบริษัทในอนาคตข้างหน้า 3. AI อาจมีความลำเอียง ทั้งนี้โมเดลที่สร้างขึ้นมาและข้อมูลที่ฝึก AI บางส่วนของข้อมูลอาจจะมีความลำเอียงที่เกี่ยวกับเพศ สีผิว หรือคุณลักษณะบางอย่างของมนุษย์ ซึ่งทำให้ AI ถูกฝึกให้จำมาแบบผิดๆ การใช้ AI ดังกล่าวจึงมีปัญหาได้โดยมนุษย์ที่ดูแล 4. AI อาจตัดสินใจผิดทางเช่นเดียวกับข้อ 3 คือว่าการตั้งเป้าหมายของ AI และฝึกอบรมให้ AI ทำงานให้ตรงกับเป้าหมายนั้น ค่อยๆ มุ่งไปสู่ทิศทางที่ไม่พึงประสงค์ เรื่องนี้ในภาพยนตร์ไซไฟมีการฉายหนังภาพยนตร์อย่าง Terminator เขาสร้าง AI ขึ้นมาเพื่อรักษาสันติภาพของโลก แต่ว่า AI นั้นประมวลผลแล้วว่ามนุษย์คือตัวปัญหา ดังนั้นสิ่งที่ AI ควรจะทำก็คือยึดอำนาจจากมนุษย์ 5. ข้อผิดพลาดที่มนุษย์สร้างขึ้น แม้ว่า AI นะครับจะสามารถขจัดข้อผิดพลาดของมนุษย์ออกจากกระบวนการได้เกือบทั้งหมด แต่มันก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในรหัสคำสั่ง ที่พร้อมกับความลำเอียงและอคติ โดยส่วนใหญ่นะครับจะพบอยู่ในขั้นตอนวิธี หรืออัลกอริทึม ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวนี้นะครับสามารถประมวลผลเพื่อทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อประชากรบางกลุ่มได้ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ในกรณีที่ระบบรักษาความปลอดภัยไม่ถึง 100%นะครับแฮกเกอร์สามารถใช้ประโยชน์จากความกระหายความรู้ของ AI ได้เช่นกัน ตอนนี้พวกเราก็คงจะพอเข้าใจถึงประโยชน์และโทษของ AI แล้วใช่ไหมครับ เพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดแบบทดสอบที่ 1 และ 2 มาทำได้นะครับ เพื่อจะได้ทราบว่านะครับเรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด บทที่ 3 เป็นต้นไปนะครับจะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับผม